สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะเรื่องของผลกระทบเงินเฟ้อต่อภาวะเศรษฐกิจไทยเป็นประเด็นร้อนที่ต้องจับตากันค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์มีการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปหรือว่าเงินเฟ้อในเดือนมกราคมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะปรากฏว่าติดลบเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปี สี่ เดือนค่ะโดยเงินเฟ้อที่ปรับลดลงไปมีสาเหตุเนื่องจากราคาน้ำมันเชื้อเพลิงขายปลีกภายในประเทศโดยเฉลี่ยปรับตัวลดลงทำให้ค่ากระแสไฟฟ้าลดลงตามส่วนราคาอาหารสดก็ปรับลดลงเช่นกันค่ะตามนโยบายและมาตรการดูแลค่าครองชีพซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้เตรียมปรับเป้าหมายเงินเฟ้อในปีนี้ใหม่เพื่อให้สะท้อนราคาน้ำมันที่แท้จริงแต่ก็มองเขาว่าสถานการณ์ดังกล่าวยังไม่ส่อถึงภาวะเงินเฟ้อเพราะยังมีการผลิตและการบริโภคเกิดขึ้นซึ่งก็สอดคล้องกับมุมมองของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะนายสมหมายภาษีที่ยืนยันว่าการที่เงินเฟ้อเดือนมกราคมติดลบนั้นยังไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจไทยเข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อเพราะว่าเงินเฟ้อที่ขยายตัวติดลบมีสาเหตุมาจากในช่วงปลายปีที่ผ่านมาราคาสินค้าแพงค่ะซึ่งรัฐบาลก็ได้ออกมาตรการต่างๆเพื่อแก้ไขจนราคาสินค้าปรับลดลงประกอบกับราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงค่อนข้างมากทำให้อัตราเงินเฟ้อติดลบดังกล่าวซึ่งก็ถือเป็นเรื่องชั่วคราวระยะสั้นเท่านั้นค่ะ ด้านสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะคะมั่นใจว่าปีนี้ไทยจะยังคงครองแชมป์ส่งออกข้าวด้วยปริมาณ สิบ ล้านตันค่ะเป็นปีที่สองต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ส่งออกได้ถึง สิบล้านเก้าแสนตันค่ะ ร้อยตำรวจโทเจริญเหล่าธรรมทัศน์ นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยกล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไทยส่งออกข้าวได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ปริมาณ สิบล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ ตันเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร้อยละ หกสิบห้าจุดเก้า มูลค่าการส่งออกกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบจุดหกส่วนปีนี้คาดว่าจะส่งออกได้ไม่น้อยกว่า สิบ ล้านตันครองแชมป์ต่อเนื่องเป็นปีที่สองขณะที่กระทรวงเกษตรของสหรัฐคาดว่าปีนี้ไทยจะส่งออกข้าวได้มากถึง สิบเอ็ด ล้านสามแสนตันเพราะว่ารัฐบาลมีข้าวในสต็อกมากถึง สิบเจ็ด ล้านตันจึงน่าจะเร่งระบายออกมามากแต่ว่าทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเชื่อว่า น่าจะระบายได้เพียง สาม ล้านตันต่ำกว่าเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนดไว้ว่าจะระบายให้ได้เฉลี่ยเดือนละ หนึ่ง ล้านตันซึ่งเป็นไปได้ยากนะคะเพราะว่าผลผลิตข้าวของประเทศผู้ส่งออกสำคัญเช่นเวียดนามและอินเดียคาดว่าจะได้ผลดีและมีปริมาณมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ข้าวไทยยังเผชิญปัจจัยลบอีกหลายด้านนะคะเนื่องจากหลายประเทศเห็นว่าไทยกลับเข้าสู่สนามแข่งขันจึงพากันปรับลดราคาข้าวลงทำให้การแข่งขันสูงประกอบกับสถานการณ์เงินบาทแข็งค่าทำให้ข้าวไทยแพงกว่าคู่แข่งขณะที่ราคาน้ำมันที่ลดลงยังส่งผลให้กำลังซื้อของหลายประเทศที่นำเข้าข้าวไทยลดลงตามไปด้วยจึงคาดว่าราคาข้าวในปีนี้ยังอยู่ในทิศทางขาลงค่ะ บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยก้าวสู่ดิจิตอลโบรกเกอร์นะคะเปิดตัว Mobile Application เค เอส Super Stock เพื่อสนับสนุนข้อมูลข่าวสารและอำนวยความสะดวกด้านการลงทุนค่ะนายทิติตันติกุลานันท์ประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยเปิดตัว เค เอส Super Stock แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลข่าวสารเพื่อการลงทุนแบบเรียลไทม์รวมถึงฟังก์ชันต่างๆที่จะอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับการลงทุนอาทิค้นหาหุ้นและติดตามราคาหุ้นข้อมูลอัตราแลกเปลี่ยนบทวิเคราะห์เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนพร้อมทั้งมีการแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญต่างๆขึ้นโดยนักลงทุนสามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ส่วนทิศทางการลงทุนฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยประเมินค่ะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายของธนาคารกลางหลายแห่งทำให้สภาพคล่องของโลกมากขึ้นช่วยลดต้นทุนการกู้ยืมและทำให้ส่วนชดเชยความเสี่ยงลดลงซึ่งเป็นปัจจัยบวกต่อหุ้นแต่ว่าการปรับลดประมาณการผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของบริษัทจดทะเบียนกลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีและแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นเคลื่อนไหวผันผวนตลอดทั้งปีค่ะนักลงทุนจึงควรเลือกลงทุนเป็นรายหุ้นหรือลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์จากการที่ราคาพลังงานลดลง ส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะวันนี้ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นตามตลาดต่างประเทศค่ะด้านตลาดหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อวันจันทร์นะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงค่ะจากปัจจัยบวกเกี่ยวกับความหวังต่อข้อตกลงหนี้ของกรีซและการฟื้นตัวของราคาน้ำมันส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์ค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดศูนย์เก้า จุดปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า จุดและ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดแปดหก จุดปิดเหนือ สองพัน จุดได้อีกครั้งนะคะ มาดูฝั่งตลาดหุ้นเอเชียกันค่ะดัชนีนิกเกอิปิดภาคเช้าลดลงไป สี่สิบเจ็ดจุดสองสาม จุดเนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะเช่นเดียวกับฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะที่ปรับตัวลดลงไป เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดสอง จุดขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนบวกขึ้นมาได้ สิบหกจุดเก้าสอง จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้ดัชนีฟื้นตัวขึ้นนะคะโดยปิดตลาดภาคเช้าที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองเจ็ด จุดบวกขึ้นไป สิบหกจุดห้าเจ็ด จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า สองหมื่นสี่ พันสองร้อย ล้านบาทค่ะ ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องค่ะโดยที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นหนึ่งเหรียญสามสิบสามเซนต์มาปิดที่ สี่สิบเก้าเหรียญห้าสิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรลส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนเพิ่มขึ้นไปหนึ่งเหรียญเจ็ดสิบหกเซนต์ปิดตลาดที่ ห้าสิบสี่เหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์ต่อบาร์เรลขณะที่น้ำมันดิบดูไบนะคะบวกขึ้นได้เกือบสี่เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำในประเทศค่ะเช้านี้ราคาปรับลดลงมา ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำโดยราคาทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ สองหมื่น กับอีก ห้าสิบ บาทถ้วนค่ะ